ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าคุณผู้ชม กรณีหญิงชรา 21 คนที่ถูกจับกุมอยู่ในบ้านพักฉุกเฉินที่รัฐยะโฮร์ประเทศมาเลเซียนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกชักชวนไปค้าแรงงานแบบผิดกฎหมายค่ะ ล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงศอ.บต.เข้าไปเยี่ยม ยืนยันนะคะว่าทุกคน 21 คนนั้นยังคงปลอดภัย แต่ว่าทางการมาเลเซียถึงขณะนี้ยังไม่มีกำหนดเรื่องของการปล่อยตัวนะคะ
ครับซึ่งพอเข้าไปตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่ศอ.บต.ไปเยี่ยมแล้วก็พบว่าทุกคนก็ยังสบายดีให้ข้อมูลว่าก็ดีกว่าอยู่เรือนจำแหละครับ
ค่ะ
ผู้หญิงที่ถูกกักตัวไว้ทั้งหมดก็อยู่ในฐานะพยานแต่ว่า13คนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ้าหน้าที่ก็หายารักษาโรคมาให้แล้วส่วนคดีที่ผิดเรื่องของค้าแรงงานผิดกฎหมายทางการมาเลเซียตอนนี้ก็อยากจะให้ผู้หญิงไทยทั้ง21คนระบุตัวตนคนที่พาเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายในมาเลเซียว่าเป็นใครมาจากไหนขณะนี้กระบวนการยังไม่ได้ขึ้นสู่ศาลนะครับยังไม่สามารถกำหนดเวลาปล่อยตัวให้เป็นอิสระได้ส่วนการเดินทางมาเยี่ยมของญาติกับครอบครัวลำบากหน่อยครับเพราะว่าทางการมาเลเซียเขาไม่อนุญาตให้เยี่ยมนะครับ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้าคุณผู้ชมที่มีรถกระบะมาสด้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า664 ปัตตานีหายไปนะคะหลังจากที่มีคนร้ายลอบสังหารเจ้าของรถก็คือนายยาโกฮามะอายุ 51 ปีเพื่อจะชิงรถคันนี้ไปก่อเหตุเป็นคาร์บอมนะคะซึ่งก็ไปจอดทิ้งไว้ที่บริเวณพื้นที่อำเภอโคกโพปัตตานีแล้วก็วางกับระเบิดดักเอาไว้จนถึงขั้นทำให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่เข้าไปตรวจสอบได้รับบาดเจ็บค่ะล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือว่า EOD เข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดภายในรถแล้วนะคะซึ่งทางพันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ส่วนหน้าแถลงประณามการกระทำที่เกิดขึ้นของคนร้ายค่ะเพราะว่าไปสังหารพี่น้องชาวไทยมุสลิมด้วยกันเพื่อต้องการปล้นรถไปใช้ก่อเหตุรุนแรงนี่ถือเป็นการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อนหวังเพียงผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นโดยไม่มีการคำนึงถึงผลกระทบรวมไปถึงความเดือดร้อนของครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งก็ประกอบอาชีพโดยสุจริตนะคะ